<laughs> ทำอาหารให้เมียกินมันจะยากสักแค่ไหนภาค2แช่น้ำทิ้งไว้1คืน เอามากรอกใส่กระบอกปั่น อะโวคาโด หวาดเสียว ทำไมเห็นในอินเทอร์เน็ตเขาทำง่ายจังเนี่ยเอามีดเฉาะแล้วดึงเม็ดออกมาได้ ปิดฝา แล้วทำไมมันไม่หมุนล่ะ ดูดีๆก็น่ากิน รำคาญ ไม่หมุน แค่นี้ก็ถือว่าได้แล้วกัน นี่ เป็นไงล่ะแต่นแต่น่ากินไหมแล้วก็มาเรียงในหม้อลมร้อน ตายแล้วซื้อมาน้อยเกินไปต้องอร่อยจนเมียบอกว่าโอ้ที่รักคะทำไมทำน้อยจังเลยก็กินไม่พอเลยค่ะอร่อยขนาดนี้แน่ๆเลยครับ มันยังเป็นอาหารอยู่ใช่ไหม ใส่นมอัลมอนด์ ตื่นได้แล้วเมียจ๋าตื่นตื่นตื่นกินบ้านกินเมืองแล้วทำไมสภาพเหมือนคนแบบว่านอนขึ้นอืดละจ๊ะ โอ้โห มีหน้าล่ะชอบนอนตรงนี้
มันง่าย อะไร
นี่แหละอาหารสูตรพิเศษเกี๊ยวห่อรัก
อุ้ยถ้วยสวยจังเลยอ่ะ
ลองดูอาหารข้างในสิจ๊ะว่าสวยไหม
ถ้วยสวยมากใส่อะไรก็ต้องดูสวย อะไรเนี่ย เดี๋ยวแล้วมึงรูปออกมามันยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยอะกินได้เหรอ
อะไรเหรอขาวๆเหรอ
ถ้าจะทำเกี๊ยวให้ชุบน้ำก่อน
เอ้าเหรอไม่รู้เรื่อง <laughs>
แล้วไร้น้ำมัน
เอาแปรงแต่งหน้าขนขโมยช้างแมมมอส ปัดปัดปัดเอา
กินแล้วมันก็เหนียวดิ
<laughs>
แล้ว คิดดีหรือเปล่าเนี่ย
ตอนทำมันไม่ได้คิดแต่ตอนนี้คิดแล้ว
ฉันจะไม่ถามถึงไส้แล้ว
<laughs>
เราจะมาดูข้างในว่าสุกไหม
เนี่ยถ้าไปอยู่ต่างประเทศนี่เป็นอาหารชั้นเลิศขึ้นตามโรงแรม5ดาวเลยนะแต่อยู่ไทยปุ๊บเธอทำท่าไม่กล้ากิน
เธอ
อะไร
ฉันว่าถ้าอยากให้กินได้อ่ะ เอาไปจุ่มน้ำแล้วอบใหม่ไหม
<laughs> เชื่อฉันเถอะอร่อย
นี่แป้งยังไม่สุกเลยนะ
ฉันซื้อยาแก้ท้องเสียมาเก็บไว้แล้ว
จะให้กินไส้ก่อนหรือกินไปคำเดียวเลย
คำเดียวเลย <laughs>
เหมือนกินแป้งเด็กอะ
โอเคงั้นโครงการนี้พับเมนูนี้ไม่ผ่านเอาคืนเอาคืนเอาคืนริบสินค้าคืนนี่ชิ้นใหญ่เลยนะโถ
เป็นไง
ฉันจะไม่หาทำอีกแล้วจ้ะ
ขอร้องอ่ะพอ
เหมือนกินไข่นกกระทาต้มแห้งๆอ่ะ ขอเวลาเคี้ยวสัก10 นาที
อ้าปากกลืนอ้าปากแล้วกลืนเข้าไป
ข อเคี้ยวสัก10 นาที
คนดูจงเป็นพยาน
เดี๋ยวครั้งหน้าฉันเอาไปต้มให้นะจ๊ะ
อ้าปาก อ้าปากอ้าปาก อ้าปากก่อนเร็ว เร็ว
กำลังกลืนอยู่
ก็ฉันกลืนไปเรียบร้อยแล้ว อ้าปาก
อ่า
อ้า อ้า
อ่า
ซ้ายขวากรอกลิ้นด้วย
อ่าอ่าอ่า อ่าเอ๊ะแต่เคี้ยวไปเคี้ยวมารสชาติก็อร่อยพอๆกับ
อ้าปากค่ะ อ้าปากค่ะกินเลยค่ะ
อาจารย์เก็บไว้ให้เธอกินกลัวเธอไม่หิวไอ้กลัวเธอไม่อิ่ม
ก่อนทำปรึกษากันนิดก็ดี
เอาปรึกษาเธอก็ไม่ให้ทำสิ
สงสารกูเถอะ
อาหารมื้อนี้กินแล้วไม่อ้วนแน่นอนเพราะกินไม่หมด
กูก็ว่าอย่างนั้นแหละเนี่ยอิ่มแล้วเนี่ย อิ่มจริงๆอิ่มทิพย์
<laughs>